สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ วันนี้ก็มารีวิวสินค้าต่อจากมามี่ซาโปเต้เมื่อตะกี้นะครับ ต่อกันเลย วันนี้ก็จะพารีวิวเอบิวสายพันธุ์อินดาของผมนะครับ จะมีอินดา ฝั่งนี้จะเป็นอินดา JB ฝั่งนี้จะเป็นอินดา02นะครับ ผลของเขาเดี๋ยวมาชั่งดูน้ำหนักโดยประมาณนะครับ เนื่องจากว่าผลช่วงนี้จะมีไม่เยอะเท่าไหร่ มันไม่ใช่ผลที่ดีที่สุดสำหรับในต้นนะครับ แต่ว่าก็เปรียบเทียบเอามาเปรียบเทียบกัน อยู่ที่4 ขีดกว่า นี่ผลนี้จะเป็นผล JB นะครับ ผลนี้จะเป็น02โอเค เห็นน้ำหนักกันแล้วนะครับเมื่อกี้02จะมีเยอะกว่าแล้วมาดูลักษณะผิว จะตกด่างหน่อยนะครับ ช่วงนี้ <laughs> จริงๆผิวจะสวยกว่านี้ แต่ว่ามันบังเอิญมันมาพร้อมกับผลไม้ชนิดนี้ครับเลยอยากทำคลิปให้มันดู น่าสนใจ พูดกันตรงๆ ไม่ต้อง อ้อมค้อมอะไร เดี๋ยวมาผ่ากันเลย ว่าอันนี้จะเป็น JB นะครับ อันนี้เป็น02อันนี้02อันนี้ JB โอเค อ๋อเช็ดผ้าเช็ดกับผ้ากันง่ายๆเลย อันนี้ผ่าจาก ผมผ่าแนวนี้ทั้งสองผลนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันนี้จะเป็น JB มาดูเนื้อกัน โอเค นี่เนื้อจะเป็นเนื้อของ JB เดี๋ยวมาดูเนื้อของ02นะครับ ว้าวนี่จะเป็นเนื้อของ02นี่ครับ02เนื้อ JB ถ้ากล้องโฟกัสใช่ไหม ทั้งสองพอจะเห็นถึงความต่างใช่ไหมครับ เนื้อ02เขาจะมีความขุ่นมากเลยครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นตรงที่เมล็ดนะครับ มันจะปกติของเขา เนี่ย และส่วนของเนื้อของ JB เขาจะมีแทรกความเป็นเนื้อสีของ น้ำผึ้งเข้ามาด้วย เดี๋ยวมายังไงต่อแล้วมา ผ่าของมาดูเนื้อด้านในของ02กัน ครับ นี่มันนี่เนี่ยครับ เนื้อจริงๆของเขา เนื้อจริงๆของเขาของ02นี่ครับ เนื้อจริงๆของ02แล้วนี้เนื้อของ JB เนื้อจริงๆของ JB ก็จะเห็นนะ ผมจะตั้งให้ดูลักษณะเนื้อต่างๆโอเค JB แล้วเดี๋ยวมา ชิมกันแล้วกัน ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ชิมแล้วเดี๋ยวผมจะมีวัดเครื่องมือวัดด้วย นี่ครับเนื้อ02ผ่ากันฝั่งนี้จะเป็น02นะครับอันนี้ก่อนตั้งไว้ก่อน สำหรับมามี่สโปเต้ นี่ครับมันจะเป็นเนื้อ02นี้เนื้อ JB แล้วก็ผมจะมาชิม กับเครื่องมือวัดที่พอจะวัด ได้นะครับ สำหรับ02เนื้อเปลือกเขาจะมีความหนานิดนึงแต่ว่ามันก็จะไม่ส่งผลกระทบคือเปลือกหนาก็จริงแต่มันจะทานได้นะครับมันจะคว้านไปได้เลย เนี่ยครับ มาดูเนื้อของ02เนื้อ02เห็นใช่ไหมครับความต่าง เนื้อความต่าง แล้วผมจะมาชิมกับปากผมก่อน <laughs> ว่าจะมีรสชาติที่เป็นเช่นไรกันเล่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หวานครับ หวานครับ แต่รอบนี้รู้สึกว่าไอ้002เนี่ยมันจะอ่อนความหวานลงไป นิดนึงแต่ว่ามาดูกัน เมื่อวัด กับเครื่องมือแล้วเขาจะไปในระดับไหนนะครับ นี่อันนี้คือวัดความหวานของ JB ก่อนนะครับ มันขึ้นที่15นะครับ ขอกล้องหน่อยครับให้ดูกันจริงๆหน่อย เห็นนะพี่โอเค15 JB เดี๋ยวมาวัด ความหวานของ02กัน มันจะอยู่ที่15ถึง18ประมาณนั้นโดยปกติของ เอบิว นะ ขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงของการให้น้ำให้ผลผลิตด้วย ความหวานไม่ค่อยต่างกันเยอะนะครับ ก็ต่างกันเรื่องคุณภาพของเนื้อและการติดผลนะส่วนใหญ่ เอบิว ถ้าพี่จะเลือก ปลูกเลือกอะไรกัน ทำไมวันใช่แล้ว ก็แอบงงว่าทำไมรอบนี้มัน ผมบอกเช็คก่อน ระดับความหวาน ต่ำจังรอบนี้งงๆอยู่เหมือนกัน ก็รีวิวไปตามเรื่องจริงกันนะครับ แน่ความหวานของเขาอยู่ที่13อย่างที่บอกพี่จริงๆที่วัดได้ถ้าใครดูคลิปก่อนๆมันอยู่15ขึ้นไปนะครับแต่ว่าผลนี้ มันก็ตามเนี่ยนะ จะพูดไปไหนต่อไม่ได้ละแต่อย่างที่บอกว่า ยงล่างก่อนนะครับ ถ้าใครที่กำลังพิจารณาอยู่ของอินดาของสายพันธุ์เอบิล2สายพันธุ์ของผมอะลองเอาไปพิจารณาดูได้แต่ว่าพูดถึงเรื่องความหวานอะ ตัดออกไปก่อนก็ได้ครับเรื่องความหวานพิจารณาเรื่องอื่นกันก่อนเพราะว่าเอบิล2ตัวเนี่ย นะครับให้ดูเนื้อดูอะไร ครับผม จะอวยต่อยังไงก็ไม่รู้ผมไม่ถูกจะชิมก่อนชิมอีกครั้งนึง หวานอันนี้หวานบอกแล้วอย่างที่บอกก่อนจะวัดอะว่าอันนี้มันจะอ่อนลงมานิดนึง แต่มันยังเป็นผลไม้รสหวานอยู่ ยังไงก็ ฝากรีวิวเปรียบเทียบ ให้ดู แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีผลไม้ไอ้2ตัวนี้มาสุกพร้อมกันอีกรุ่นหนึ่งก็เดี๋ยวจะมารีวิวชนกันอีกว่าความหวานมันจะเหมือนเดิมอยู่ไหมแต่อย่างที่บอกคือความหวานมันแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน ต้องแจ้งพี่แบบตามตรงนะครับนี่ครับ ยังไงก็ แค่นี้แหละครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับ <laughs> มีต้นกล้าเนี่ยด้านหลังที่เห็นอยู่ ต้นกล้านี่กำลังอนุบาลยังไม่พร้อมส่งนะครับยังจะเป็นกิ่งทาบในสวน ก็อีกประมาณสักเดือน2เดือนก็ จะส่งจะ สูงก็สูงประมาณนี้ครับเลี้ยงให้ได้ประมาณสูงประมาณ80 เซนถึงจะส่งให้ลูกค้าได้ ด้านหลังก็ ทักกันมาได้ ยังไงก็ไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี่บ๊ายบาย